สรุปก็คือเงินส่วนพระองค์ก็เป็นเงินส่วนพระองค์ สามารถใช้จ่ายได้ตามใจของพระองค์ท่าน ไม่มีใครจะไปตรวจสอบอะไรได้
นะครับที่มีมาแต่โบราณกาลมา เป็นเงินภาษีของประชาชนหรือไม่คำตอบคือไม่ <laughs> เกี่ยวนะฮะใครที่พูดไปอย่างอื่นว่าเงินของกูนะจะต้องเอาคืนมานี่คือเงินภาษีของประชาชนไม่จริง นะครับเงินรายได้เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้มาจากไหนจากการเอาไปลงทุนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คณะราษฎรตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5มีการเอาไปลงทุนและได้กำไรมา แล้วเวลาบ้านเมืองลำบากท่านก็เอาเงินถุงแดงในสมัยรัชกาลที่5ไปช่วยกู้บ้านกู้แผ่นดินมาไม่งั้นเราก็ต้องเสียพรมแดนมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ แล้วก็ทรัพย์สินส่วนพระองค์นะฮะซึ่งมีการถกเถียงกันหลังจากที่กลุ่มม็อบ เอาเรื่องนี้มาทำการโจมตีไปโจมตี SCB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ขู่ว่าจะไป SCG นะครับเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วก็ขู่อีกนะครับว่าจะบุกทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อีกนะซึ่งไปไปมาๆเนี่ยก็มีการนำมาดีเบตกัน นะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะข้อคิดเห็นการแสดงความคิดเห็นของประชาชนต่างๆซึ่งตอนนี้ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจ
อยากให้ช่วยอธิบายเรื่องที่เขาต้องการตรวจสอบทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ได้ค่ะ เริ่มกันที่ตัวบทกฎหมายก่อนเลยนะคะ เรื่องของกฎหมายเพราะอะไร เพราะท่านอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ทรัพย์สินของท่านก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎหมายค่ะ พระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พุทธศักราช 2561 ประกาศณวันที่ 2 พฤศจิกายน 2561 ได้กำหนดให้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ดูแลทรัพย์สินอยู่2ส่วนค่ะ คือ 1. ทรัพย์สินในพระองค์ ทรัพย์สินในพระองค์ความหมายก็ชัดเจนว่าเป็นเงินส่วนพระองค์นะคะ 2. ทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ อันนี้ก็คือมรดกตกทอดของราชวงศ์จักรีค่ะ ที่คณะราษฎรได้ยึดของพระมหากษัตริย์ เมื่อปี 2475 ไปเป็นของรัฐบาล รัฐบาลชุดนี้ก็เพียงแต่โอนคืนเงินมรดกที่เป็นของปู่ย่าตายาย คืนให้กับลูกหลานเท่านั้นเองค่ะ ถ้าภาษาง่ายๆนะคะ เงินทั้งสองส่วนนี้มาจากไหนล่ะคะ มาจากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มาจากการถือครองหุ้นในบริษัทมหาชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัท เทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ เงินทั้งหมดนี้เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วที่สำคัญไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน ในเมื่อไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน ท่านจะใช้จ่ายแบบไหนก็ได้ เป็นสิทธิ์ของท่าน เป็นเงินส่วนพระองค์ของท่าน ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตรวจสอบได้ มากันที่งบสถาบันพระมหากษัตริย์กันบ้าง งบสถาบันพระมหากษัตริย์นี่มาจากไหน ก็มาจากงบประมาณแผ่นดิน งบประมาณแผ่นดินมาจากไหน ก็มาจากภาษีของประชาชนนั่นแหละค่ะ ถูกแล้วค่ะ ภาษีกูภาษีกูค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ดูแลโดยสำนักพระราชวัง แต่งบประมาณส่วนนี้ไม่ใช่พระมหากษัตริย์สั่งว่าเอามา 37,000 ล้านบาท ไม่ใช่นะคะ แต่มาจากการผ่าน มติของรัฐสภา เห็นชอบโดยสสสว พิจารณาผ่านร่างรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้ว ถึงจะผ่านร่างเห็นชอบ อนุมัติงบประมาณก้อนนี้ คิดเป็น 1.12% ของงบประมาณแผ่นดิน 3.3 ล้านล้านบาท งบส่วนนี้ทางตรงก็คือไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการในส่วนพระองค์ จ่ายค่าใช้จ่ายทำนุบำรุงสถานที่บำรุงราชวังต่างๆ การรักษาความปลอดภัยต่างๆ ส่วนทางอ้อมก็คือโครงการพระราชดำริต่างๆ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้โดยสตง.ค่ะ สรุปก็คือเงินส่วนพระองค์ก็เป็นเงินส่วนพระองค์ สามารถใช้จ่ายได้ตามใจของพระองค์ท่าน ไม่มีใครจะไปตรวจสอบอะไรได้ เงินของพวกคุณ เงินของพ่อแม่คุณ เงินของโคตรเหง้าศักราชต้นตระกูลคุณ ก็ไม่มีใครไปตรวจสอบนะคะ
เขาบอกว่าเพราะพระองค์โอนหุ้นไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นสมบัติชาติไปเป็นชื่อตัวเอง แต่ข้อที่จริงคือแบบนี้ค่ะ หุ้นไทยพาณิชย์นั้นไม่ได้เป็นสมบัติชาติ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีธนาคารไทยพาณิชย์หรือบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ถูกก่อตั้งขึ้นโดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยเมื่อปี 2449 ด้วยทุนจดทะเบียน 3 ล้านบาท เงินลงทุนส่วนพระองค์เหล่านั้นที่กลายเป็นหุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบัน ย่อมตกเป็นทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ เพราะเปรียบดั่งเป็นมรดกมิใช่ทรัพย์สินของแผ่นดิน เพราะทรัพย์สินของแผ่นดิน ในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรงได้แยกทรัพย์สินแผ่นดินออกจากทรัพย์สินส่วนกษัตริย์อย่างเด็ดขาดไปแล้ว ราษฎรทั่วไปถึงมีสิทธิ์ในการถือครองที่ดินเป็นชื่อของตัวเอง เพราะฉะนั้นหุ้นไทยพาณิชย์ที่พระองค์โอนเป็นชื่อของตัวเองนั้น เป็นดั่งมรดกของบรรพบุรุษตน ที่เคยอยู่ในนามสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ แล้วไม่ต้องเสียภาษีใดๆเลย ตามกฎหมายที่คณะราษฎรได้ร่างขึ้น การที่พระองค์โอนไปเป็นชื่อของตัวเองนั้นทำให้หุ้นดังกล่าวต้องเสียภาษีอย่างเต็มจำนวน ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ ปัจจุบันต้องเข้าใจด้วยว่า SCB พระองค์ถือเป็นผู้ถือหุ้นรายหนึ่งเท่านั้นเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของโดยการเข้ามาถือหุ้น เด็กอายุ 20 เดี๋ยวนี้ก็ทำได้ เด็กอายุ 20 สามารถเป็นเจ้าของไทยพาณิชย์ได้ค่ะ
อาจารย์เขาก็ชี้แจงต่างๆนานาแหละนะครับ ซึ่งแอดมินก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่หรอก <laughs> ทรัพย์สินส่วนพระองค์ทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ นะครับ นะซึ่งข้อมูลเขาแน่นอ่ะ เป็นอาจารย์จากนิด้าด้วยอานนท์ด้วยชื่ออานนท์แต่คนละอานนท์กันเลย นะคนละเรื่องคนละราวกันเลยนะฮะ นี่ อาจารย์ก็ชี้แจงบอกไปเรียนมาใหม่ไปทำการบ้านไปคุณไม่มีความรู้คุณมาพูดอะไรฮะ ไอ้ลุงถึงกับไปไม่เป็นครับสมองนี่อะ ช็อตอะอันคือ
เมื่อก่อนนี้มีผมคนเดียวนะ <laughs> คนเดียวจริงๆที่พูดเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ อธิบายเรื่องราวที่มาที่ไปเชิงประวัติศาสตร์ วันนี้มีเยอะเลย นะฮะมีคนเอามาพูดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไทยภักดีไม่ว่าจะเป็น นักวิชาการไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจออกมาพูดเยอะเลย นะฮะผมยืนยันนะผมก็พร้อมนำเสนอคนที่ออกมาพูดเนี่ยผมก็พยายามจะเอามาให้ทีมงานเอาช่วยเอาคลิปก็มาช่วยลงหน่อย นะครับ ผมก็พูดอยู่คนเดียวเนี่ยนะเป็นเวลากี่ปีตั้งปี 2559 อ่ะ นะจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะผมก็พูดอยู่คนเดียวเป็นเจ้าแรกเลยเป็นคนแรกเลย มาตั้งองค์กรสื่อที่ใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ ในการอธิบายบอกเล่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยผมก็นำความจริงมานำเสนอทุกอย่างก็ผ่อนคลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ของเขานี่ก็มีชุดโกหกโกหกกันเยอะเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นคณะโกหกกันอย่างมโหฬาร นะครับ ก็เลยทำให้ผมก็เหนื่อยนะ เมื่อก่อนนี่ผมยังมีนะผมเล่าให้ฟังนะหุ้นส่วนทำใหม่ๆเนี่ย มีรองแม่ทัพภาคที่2นะมีรองผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลมีผู้การตำรวจสันติบาลนั้นตั้งแต่ปี 2559 หลังการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 13 ตุลาคมเป็นต้นมา ผมก็ชี้แจงตรงนี้ นะมีตำรวจกองปราบมาบอกขอร้องอย่าให้ผมเนี่ย ชี้แจง พูด ความจริง นะครับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะอย่าไปตอบโต้ นะไอ้พวกที่ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์อย่าไปพูดความจริงนะความจริงมันคืออะไรห้ามพูด ถ้าผมพูดจะโดนมาตรา 112 เอากันอย่างนั้นเลยนะ แต่ตอนนี้มากันลืมเลยแต่ผมบอกแล้วนะผมก็บอกเขาตอนนั้นคุณไม่พูดคุณคอยดูนะมันจะเกิดการลุกฮือการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่เพราะประชาชนไม่เข้าใจ นะสุดท้ายผมก็พูดของผมอยู่อธิบายเรื่องราวจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ 59 61 62 63 4 ปี 5 ปีมาแล้วเนี่ย นะก็ตั้งสำนักข่าววิหค news มาอธิบายเรื่องนี้เรื่อยๆเรื่อยๆมีคนดูก็หลายสิบล้านแล้วนะ หลายสิบล้านวิวแล้วนะฮะเกิน100 ล้านวิวไม่ใช่หลายสิบล้านวิวต่อเดือนเป็น10 ล้านวิวนะครับนี่หลายปีมาแล้วเนี่ยนะฮะก็คนก็อธิบายแล้วเข้าใจมากขึ้น นะครับเมื่อก่อนนี้โอ้ยมาพูดถึงสถาบันในทางที่ดีไม่ได้เลยนะฮะแค่พูดทำคลิปเนี่ย จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละนะออกมาห้ามมาปรามใครพูดก็แล้วแต่ นะจะมาขวางจะมาเล่นงานทันทีแต่ยุคสมัยนี้ไม่ใช่ นะเอาละมาเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะฮะหรือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรปัจจุบันมีทรัพย์สินใดอยู่บ้าง นะครับ ก็ มีการเขียนบทความขึ้นมานะรายละเอียดเกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่ง นะครับตั้งอยู่เลขที่173ถนน นครราชสีมาดุสิตกรุงเทพมหานครนะ10300รหัสไปรษณีย์ ตั้งขึ้นมาตามพระราชบัญญัติ ระเบียบ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2561 มีฐานะเป็นนิติบุคคล นะครับเป็นหน่วยงานในพระมหากษัตริย์ที่มีหน้าที่จัดการดูแลรักษานะครับจัดการผลประโยชน์และดำเนินการอื่นใดเกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตามที่จะ ส่งมอบหมาย นะครับโดยพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2561 นั้น นะครับได้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2561 ตามกฎหมายนะครับสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการจดทะเบียนในฐานะนิติบุคคล นะครับโดยมีการบังคับใช้ตั้งแต่ปีวันที่ 4 พฤศจิกายน 2561 ก็ตามแต่ที่จริงแล้วหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่จัดการดูแลรักษาจัดการผลประโยชน์และดำเนินการใดเกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้ถือกำเนิดขึ้นเคียงคู่กับประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่สมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชในราชอาณาจักรไทย นะฮะของพระมหากษัตริย์ การจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีตั้งแต่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช นะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ระบุว่าการบริหารจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยขออภัยฮะระบอบพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีวิวัฒนาการเคียงคู่กับประวัติศาสตร์ไทยมาโดยตลอดนับตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยยังปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชใน ราชอาณาจักรไทย เป็น ของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงอยู่ในฐานะพระเจ้าแผ่นดินแต่เพียงพระองค์เดียว นะครับอย่างไรก็ตาม พระมหากษัตริย์ทรงพยายามแยก พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ออกจากทรัพย์สินแผ่นดินโดยมีรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับการค้าขายกับต่างชาติเจริญก้าวหน้ามากขึ้นจึงได้ทรงเก็บสะสมกำไรที่มาจากการค้าสำเภาเมื่อก่อนเขาเรียกว่าค้าสำเปานะครับซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไว้ในถุงผ้าสีแดง และเรียกกันว่าเงินถุงแดงไว้ข้างพระแท่นที่บรรทมเรียกว่าเงินข้างที่ นะครับต่อมา เงินมีจำนวนมากขึ้นก็เก็บไว้ในห้องข้างๆที่บรรทมจึงเรียกว่าคลังข้างที่ นะครับโดยได้พระราชทานให้ไว้เป็นทุนสำรองให้แก่แผ่นดินสำหรับการใช้ในยามบ้านเมืองเกิดภาวะคับขัน นะครับและรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับในรัชกาลที่ 5 ได้เกิดวิกฤต ตการที่เรียกว่ารศ103รศ112นะครับพ.ศ. 2426 สยามเกิดกรณีพิพาทกับฝรั่งเศส จึงได้นำเงินถุงแดงมาสมทบเพื่อชดเชยค่าเสียหายค่าประกันแก่ฝรั่งเศสจนสามารถรักษาเอกราชของชาติไว้ได้ สมัยรัชกาลที่5นะครับมีการแยกทรัพย์สินส่วนพระองค์ออกจากทรัพย์สินของแผ่นดินเด็ดขาด ในรัชสมัยรัชกาลที่5ในยุคแห่งการปฏิรูปการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านโดยได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้มีการปฏิรูประบบการคลังและมีการทำงบประมาณแผ่นดินเป็นครั้งแรก เพื่อให้รายรับและรายจ่ายของแผ่นดินเป็นไปอย่างมีระเบียบแบบแผนซึ่ง การจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ได้มีการแยกทรัพย์สินส่วนพระองค์ออกจากทรัพย์สินของแผ่นดินอย่างเด็ดขาด นะครับได้ส่งมอบหมายให้กรมพระคลังข้างที่เป็นผู้จัดการดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์ เมื่อรายได้ของแผ่นดินมากขึ้น นะครับเนื่องจากการปฏิรูปการเงินในปีพ.ศ. 2433 นะครับซึ่งมีการจัดตั้งกระทรวงการคลังขึ้นมาเป็นครั้งแรกส่งผลให้จำนวนเงินที่รับการจัดสรรของกรมพระคลังข้างที่ก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน จุดเริ่มต้นของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงแรกรายได้ของกรมพระคลังข้างที่นำไปใช้จ่ายส่วนพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาพระราชวังค่าใช้จ่ายในการเสด็จไปทรงศึกษาต่อยังต่างประเทศของพระราชโอรสเป็นหลัก เมื่อรายได้มากขึ้น มีเงินเหลือจ่ายจากค่าใช้จ่ายดังกล่าวจึงเกิดการริเริ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับก่อสร้างอาคารพาณิชย์เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนให้โอกาสในการทำการค้าขาย นอกจากนี้เมืองสำคัญในต่างจังหวัดนะครับก็ได้มีการสร้างตลาดขึ้น เพื่อนำค่าบำรุงตลาดไปใช้ในการพัฒนาระบบสุขาภิบาลและสาธารณูปโภคในเขตศูนย์กลางเมืองใหม่เหล่านี้ควบคู่ไปพร้อมกับการพัฒนาถนน ของกระทรวงโยธาธิการนะครับดังกล่าวข้างต้นถือว่าเป็นรากฐานของทรัพย์สิน พระมหากษัตริย์ของปัจจุบัน สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันในฐานะนิติบุคคลนะครับตามประวัติศาสตร์อ้างอิงของเว็บไซต์สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้ระบุถึงประวัติศาสตร์ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากกรมพระคลังข้างที่นะครับในรัชสมัย สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 จากนั้นได้มีการเปลี่ยนชื่อหน่วยงานเป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ตามความในพระราชบัญญัตินะครับจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ในปีพุทธศักราช 2479 นะครับ สาเหตุเกิดจากคณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาและศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์และพวกทำการจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองและยึดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทั้งหมด มาอยู่ในการดูแลของสำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมาการปรับปรุงยกเลิกนะครับพรบจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อีก3ครั้งเกิดการเหมาะสมจนกระทั่งล่าสุดเปลี่ยนชื่อเป็น สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตัดส่วนออกไป นะครับตามความในพรบจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2561 ซึ่งมีผลใช้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2561 โดยมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับเป็นหน่วยงานในพระมหากษัตริย์ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาจัดหาผลประโยชน์และการดำเนินการอื่นใดเกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตามที่มอบหมาย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ 4 ประเภท ขณะที่ข้อมูลในหนังสือทัศนียาคารอาคารอนุรักษ์ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมอาคารที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมซึ่งอยู่ในความดูแลของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีการแบ่งออกเป็น4กลุ่มดังนี้นะฮะกลุ่มแรกก็พระราชวังและวังประกอบด้วย พระราชวังดุสิต นะครับพระที่นั่งนงคลานสโมสรหรือสวนสุนันทา นะฮะพระราชวังดุสิตนะครับพระตำหนักสมเด็จพระศรี สวรินทิรานะครับบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ตำหนักสมเด็จพระเจ้า สุขุมาลามารสีอัครราชเทวี นะครับตำหนักพระวิมาดาเธอกรมพระ สุธาสินีนาถ ปิยมหาราช ปฏิวรัตดานะครับตำหนักพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพ นิพาทิพยนิพานะครับตำหนักพระองค์เจ้าพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุฑารัตน์ราชกุมารี ตำหนัก พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสสิพงศ์ประภัยนะฮะวังพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอกรม พระนเรศวรฤทธิ์หรือวังถนนพระอาทิตย์นะครับแล้วก็วังสมเด็จพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์แล้วก็วังพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอ นะครับ กรมนราธิป พันพงศ์แล้วก็อีกหลายวังเยอะเลยแล้วก็มีบ้านเป็นเรือนเจ้ามารดาในสมัยที่5นะครับมีเรือนเท้าวันคณาทัศน์นะครับเรือนเท้าทรงกันดา นะครับบ้าน หลวงจิตจำนงวานิช แล้วก็บ้านพระยาอภัยรณฤทธิ์บ้านพระยาศรี ธรรมาธิราชแล้วก็เรือนพระอัศวิน นะครับแล้วก็บ้านหลวง สุนทรนุรักษ์นะครับแล้วก็บ้านเลขที่1ตรอก กัปตันนุชนะครับอีกหลายแห่งเลยนะก็มีตึกแถวต่างๆที่เป็นสถานพื้นที่สาธารณะก็มี นะครับยกตัวอย่างเช่นห้างยอนเซมสันห้างทองตั้งโต๊ะกังห้าง SAB ห้าง SEC โรงแรมโอเรียนเต็ล ศาลาเฉลิมกรุงนะครับอาคารถนนดำเนินกลาง ก็เป็นทรัพย์สิน นะฮะของพระมหากษัตริย์ นะครับส่วน พระนครศรีอยุธยาก็มีตลาดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับฉะเชิงเทราก็มีทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นต้น นะฮะก็สรุปง่ายๆ นะครับนี่คือทรัพย์สินก็แบ่งเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะเมื่อก่อนนี้ทรัพย์สินส่วนพระองค์กับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับมีแต่โบราณกาลมาคณะราษฎรเนี่ยทำการยึดอำนาจยึดเสร็จก็ นะฮะ ริบทรัพย์พระเจ้าอยู่หัวริบทรัพย์เสร็จเอาที่ดินส่วนหนึ่งมาแบ่งขายกันนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็เอามาให้ กับสำนัก นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำกับดูแลโดยมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนกำกับดูแลต่อมานะฮะก็มีพรบขึ้นมาทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ขึ้นมาก็ย้าย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งแยกออกจากทรัพย์สินส่วนพระองค์นะฮะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับคำถาม ก็คือว่าทรัพย์สินส่วนพระองค์ นะก็คือทรัพย์สินส่วนตัว ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คือทรัพย์สินตระกูล ตอนนั้นในยุคล่าอาณานิคมพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบปริตเราก็เสียไป นะครับฝรั่งเศสอ้างโน่นอ้างนี่อังกฤษก็อ้างกรันตันกลังกานูจนเป็นมาเลเซียจนเป็นเขมรปัจจุบันนี่มันอ้างยึด พอเอาเงินจ่ายมันก็ไม่ยอมมาเอากำลังยึดอีกนะพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนำเงินส่วนพระองค์เนี่ยไปช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้หรือเงินถุงแดงไอเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอไม่มีการเรียนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมานะครับ45 เป็นต้นมาพอไม่มีการเรียนประวัติศาสตร์สิ่งนี้ก็ไม่ได้มีการปูไม่มีการรู้พอไม่รู้สิ่งพูดไปเรื่อย การ สปีชกันหรือพูดตอบโต้กันระหว่างรุ้งกับดร.อานนท์เขาเป็นคำตอบว่ารุ้งไม่มีความรู้เลยพูดไปเรื่อย เข้าใจผิด นะฮะและที่สำคัญก็เรียนหนังสือยังไม่จบ คนหนึ่งเป็นด็อกเตอร์มันก็รู้ดิไม่รู้ได้ไงไอเด็กมันพูดไปเรื่อยพิธีกรก็พยายามจะเอาใจอุ้ยเอาไงเอาไงพยายามคือมันเห็นได้ชัดอะใครเป็นกลางใครไม่เป็นกลาง นะครับสุดท้ายก็อีกวันมาก็โดนมาตรา112 นะครับนี่คือเรื่องราวของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นะครับทรัพย์สินส่วนพระองค์นะฮะที่นำมาเรียนค่อนข้างจะละเอียดนะเล่าที่มาที่ไป นะครับนั่นหุ้นส่วนพูดได้เต็มปากเลยนะ ว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทรัพย์สินส่วนพระองค์ ไม่ใช่เป็นเงินของชาติเป็นเงินของตระกูลเป็นเงินส่วนตัว นะของพระเจ้าอยู่หัว นะเป็นเงินของตระกูลคือราชวงศ์จักรี นะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเงินภาษีของประชาชน การออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเอา SCB คืนจะต้องเปลี่ยนหุ้นไปโน่นก็เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์มันทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ไปยุ่งอะไรกับท่าน นะสะท้อนให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้ต้องการอะไรต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเขาอ้างว่าการเปลี่ยนแปลงคืออะไร การเปลี่ยนแปลงคือการปฏิรูปแต่ความจริงไม่ใช่เขาเริ่มยอมรับสารภาพว่าคนที่มีการวางเฮดทั้งหมด10ข้อกลับกลายเป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศส และก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์หรือประวินนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ปริบโปรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ